ค่ะวันนี้ก็ ชื่อหมวยนะคะก็มาพูดในนามของหน่วยกู้ชีพของรัตนเวชที่อยู่ในไลน์แชทของผู้เสียชีวิตนะคะ พอดีเป็นหน่วยกู้ชีพอยู่แล้วเนาะคนผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าในตอน 11.29 เนี่ยว่าเขาหอบเหนื่อยมากเนี่ยนะคะข้อมูล 11.31 นะคะหอบเหนื่อยมากเราก็ยังถามกลับไปเลยว่าตอนนี้หรอนะคะเขาอยากได้ยาพ่นนะคะเราก็ถามกลับไปเนี่ยมีเครื่องพ่นไหมเดินมาบุญรักษาได้ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราอ่ะอยู่ดูแลคนไข้อยู่ที่จุดบุญรักษานะคะเขาก็บอกมาว่าไม่มีนะคะเราก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวจะให้เรียก169ไหมไปรับเขาก็บอกเขาเดินไม่ไหวเขาอยู่บนห้องเนี่ย1404เราก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเราจะไปหากันละกันจากบุญรักษาซึ่งดูจากแผนที่นะคะตรงนี้คือจุดที่เราอยู่ดูแลคนไข้ที่จุดบุญรักษาเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่พี่ตำรวจกับพี่ทหารอยู่เราคิดว่าจากนี้เดินมาเนี่ยมันแป๊บเดียวแล้วจะขอรถพี่ทหารเนี่ย พาเรามาดูคนไข้ที่58ไร่ซึ่งประมาณตรงนี้ก็ประมาณแค่1กิโลเศษๆถ้าจากเวลาตรงนี้ไปตรงนี้มันก็แค่แป๊บเดียวไม่เกิน10นาทีก็น่าจะไปช่วยคนไข้ทันเพราะเราก็มีชุดฉุกเฉินของเราไปอยู่แล้วนะคะแต่ปรากฏว่าพอเราเดินมาถึง ตรงจุดที่ตำรวจอยู่ตำรวจก็บอกว่าเขาตัดสินใจให้ไม่ได้นะต้องถามทหารเราก็เดินมาถามทหารทหารก็บอกว่าตัดสินใจให้ไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องถามทางเจ้าที่ DSI แต่ต้องรอก่อนนะ ให้เรานั่งรอตรงเต็นท์ตรงนี้ช่วงระหว่างรอเนี่ยเราก็คนไข้เนี่ยหอบแบบเนี้ยมันคงไม่ได้แน่ๆเลยเราก็พยายามโทรหา ติดบ้างไม่ติดบ้างที่169คือกู้ชีพของปทุมนะคะคือศูนย์นเรนทรกู้ชีพปทุมเวลา 11.56 นะคะ โทรแจ้งไปซึ่งกำลังโทรแจ้งไปเนี่ย ทางเจ้าที่ DSI ก็มาเคลียร์กันอีกก็มาอธิบายก่อนอีกหนึ่งรอบว่าทำไมเราจะไปไหนอะไรยังไงซึ่งเนี้ยก็ดึงเวลาไปอีกประมาณ10กว่านาทีเราก็บอกคนไข้หอบนะต้องรีบไปมันจากนี้ไปมันแค่10นาทีมันไม่ถึงหรอกขับรถไปแป๊บเดียวเขาก็บอกไม่ยอมเขาต้องทำตาม กฎระเบียบของเขาว่าคุณจะไปคุณก็ต้องไปที่ประตู7ซึ่ง โอเคฉันไปประตู7ก็ได้ เขาก็บอกงั้นเดี๋ยวเขาเอารถไปส่งให้เราที่ประตู7ระหว่างที่อยู่บนรถ DSI อะค่ะเราก็ไลน์ไปที่ไลน์กลุ่มของ EMS ปทุมนะคะณเวลานี้เที่ยง3นาทีบอกว่าเราโทรติดต่อไม่ได้มีคนไข้หญิงหอบอยู่ที่58ไร่นะต้องการพ่นยาเมื่อ25นาทีที่ผ่านมานะคะอยู่ห้องนี้เราต้องการหน่วยกู้ชีพเนี่ยเข้าไปช่วยก่อนถ้าเรายังไปไม่ถึงณจุดนั้นเพราะเรายังไม่รู้ว่า DSI เนี่ยจะยืดไปแค่ไหน หลังจากนั้นนี่อยู่บนรถนะคะเสร็จเขาก็ขับพาเราอะค่ะจากจุดตรงเนี้ย อ้อมมา ด้านนี้ด้านหลังวัดมานี่ผ่านคลอง2เพื่อมาที่ประตู7ตรงนี้นะคะ มาตรงนี้ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3-4 กิโลแล้วต้องมานั่งอธิบายกับเจ้าที่ DSI ที่ตรงประตู7อีก10กว่านาทีกว่าเขาจะยอมให้เรา ขึ้นรถ169ซึ่งจอดรอรับเราอยู่แล้วตรงประตู7เพื่อจะพาเขาเนี่ยพา169เนี่ยไปหาคนไข้แต่ทาง DSI อ่ะยืดออกไปต้องให้เราแลกบัตรประชาชนขอดูบัตรพยาบาลของเราตรวจอะไรเราหลายอย่างสุดท้ายก็คือยึดบัตรประชาชนเราไว้แล้วก็ให้รอเอกสารเสร็จอ่ะยอมให้เราขึ้น169มา เราก็บอก169วิ่งขับผ่านถนนเนี่ยคือเป็นค่าฉุกเฉินเนาะวิ่งสวนเลนมาเลยเข้าทางคลองสองนะคะก็ต้องวิ่งมาเส้นนี้อย่างเดียว มาตรงนี้เพื่อที่จะมาที่58ไร่นะคะมาหาคนไข้ ที่ตรงนี้ ระหว่างทางที่มาตรงนี้ค่ะมีด่านทหารเลี้ยวซ้ายมาก็เจอด่านแรกก็ต้องเปิดประตูพี่ทหารครับ ผมขอผ่านไปรับคนไข้ฉุกเฉินนะด่านแรกด่านที่2ด่านที่3ด่านที่4ทั้งหมดประมาณ5ด่านจนถึงมาด่านที่58ไร่ เขามีรถตำรวจจอดขวางอยู่อีกก็ต้องไปหาคนขับรถมาเพื่อจะขับรถคันนั้นออกไปแล้วเราถึงจะรถกู้ชีพ169เนี่ยเข้าไปถึงที่58ไร่ได้ ค่ะคนไข้อยู่ชั้น4เราพาน้องพยาบาลที่มากับ169ขึ้นไปถึงชั้น4ประตูห้องก็ล็อกเนาะ ก็บอกน้องกู้ชีพว่าพังห้องไปเลยพังเข้าไปเลยพังเข้าไปถึงก็เจอ ผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนนั่งนะคะคว่ำหน้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะน้องพยาบาลก็จับหงายหน้าแล้วก็ปั๊มคนไข้ณเวลานั้นน่ะ ทางหน่วยกู้ชีพก็โทรมาทางศูนย์คอมพิวเตอร์ก็โทรมาอยู่ว่าคนไข้เป็นยังไง เราก็อธิบายไปว่าเนี่ยกำลังปั๊มอยู่มันไม่น่าจะไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไข้ก็เริ่มเขียวแล้วก็มีการคุยกันอยู่ว่าจะต้องจัดการเรื่องศพอะไรยังไงณเวลานั้นก็ประมาณสักเที่ยง 35แล้วค่ะ ก็ ใช้เวลาในการประสานงานทั้งหมดเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงกับ10นาทีเพื่อเดินทางจากจุดที่เราคิดว่าแค่10นาทีไปถึงคนไข้แต่ต้องเสียเวลาในการประสานงานแจ้งถึงหน่วย169เนี่ย1ชั่วโมงกว่าทำให้คนไข้เสียชีวิตไป169ไม่ได้ช้าเลยแต่มันช้าตรงที่ขั้นตอนในการประสานงานของทาง DSI ที่ไม่อนุญาตให้เราผ่านไปหาคนไข้ได้ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยพยาบาลของ169นะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกอย่างแม้ว่าจะได้รับการ ผ่านด่านแต่ละด่านของตำรวจและทหารนะคะเขาก็สู้เราก็สู้ค่ะขอบคุณมากค่ะ